สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 สรุปผลการแข่งขันวันนี้ทุกคู่โปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 24 สิงหาคม 2568 หรือว่าปี 2025 เดี๋ยวแจ้งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของอันดับโลกครับและการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับสวีเดนในแมตช์การแข่งขันวันที่ 24 ซึ่งถือว่าเป็นนัดชี้ชะตาเลยนะครับว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปนั่นเองมาดูรายละเอียดต่างๆกันเลยครับ สำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับ 23 สิงหาคม คู่ระหว่างโดมินิกันเจอกับโคลอมเบียผลการแข่งขันโดมินิกันเอาชนะโคลอมเบียไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-15 25-18 แล้วก็ 25-13 คู่ต่อมาแคนาดาเอาชนะบัลแกเรียไปได้ 3-1 เซตสกอร์ 25-23 25-18 23-25 แล้วก็ 25-18 คู่ต่อมาญี่ปุ่นเอาชนะแคเมรูนไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-21 25-17 แล้วก็ 25-19 คู่ต่อมาเยอรมนีเอาชนะเคนยาไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-22 25-8 แล้วก็ 25-20 คู่ต่อมาจีนเอาชนะเม็กซิโกไป 3-1 เซตสกอร์ 22-25 26-24 25-10 แล้วก็ 25-18 คู่ต่อมาตุรกีเอาชนะสเปนไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-18 25-20 แล้วก็ 25-23 คู่ต่อมาโปแลนด์เอาชนะเวียดนามไปได้ 3-1 เซตสกอร์ 23-25 25-10 25-12 แล้วก็ 25-22 คู่ต่อมาคู่ระหว่าง เซอร์เบียกับยูเครนเซอร์เบียเอาชนะยูเครนไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-21 25-19 แล้วก็ 25-17 นี่คือสรุปผลการแข่งขันทั้งหมดทุกคู่สำหรับวันนี้ครับเรามาโฟกัสที่เวียดนามเจอกับโปแลนด์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าแมตช์นี้ค่อนข้างดุเดือดแล้วก็ฟอร์มการเล่นของเวียดนามเนี่ยแอดมินดูแล้วนะครับแอดมินชื่นชมเวียดนามนะเขาพยายามแบบ เล่นเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดกับโปแลนด์เนี่ยก็หวังถึงชัยชนะแหละนะครับแต่ทั้งนี้โปแลนด์ด้วยความที่ตัวสูงใหญ่กว่านะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นประสบการณ์ระดับโลกมากกว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับโปแลนด์เป็นต่อพอสมควรก็ทำให้โปแลนด์สามารถเอาชนะไปได้แต่เวียดนามก็ยังได้มา1เซตซึ่ง เวียดนามพังงาดตั้งแต่เซตแรกเลยนะครับเอาชนะโปแลนด์ไปได้ก่อน 25-23 คือในเซตแรกเนี่ยแอดมินมองว่าโปแลนด์ยังเล่นไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่รวมถึงอาจจะยังจับบล็อกเวียดนามได้ไม่เท่าที่ควรนะครับทำให้โปแลนด์เล่นพลาดไปส่วนหนึ่งนะแต่ทั้งนี้นะครับในเซตที่2เนี่ย โปแลนด์พลิกกลับมานะครับก็คือปรับแก้เกมกันมาได้โอ้โหชนะเวียดนามแบบขาดลอยเลยครับ25-10นะชนะไปถึง15แต้มนะแล้วก็ในเซตที่3อีกนะครับ เป็นโปแลนด์ก็ยังสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้แบบขาดลอยนะครับซึ่งเห็นชัดเจนว่าสำหรับฟอร์มเซต2เซต3เนี่ยเวียดนามโดนจับบล็อกพอสมควรแล้วก็โดนเกมเสิร์ฟค่อนข้างหนักจากโปแลนด์นะครับส่วนในเซตที่4นะฮะ คะแนนนี่ก็ถือว่าสูสีกันครับเวียดนามก็พยายามปรับแก้เกมสู้อย่างเต็มที่แต่ว่าก็ทนบล็อกโปแลนด์ไม่ไหวจริงๆแต่ทั้งนี้เวียดนามก็มีแท็กติกการตีบอลค่อนข้างดีมากครับซึ่งแอดมินก็ชื่นชมจริงๆนะครับในการตี touch block ออกไปเพราะว่า ตีถ้าเกิดสมมุติว่าโปแลนด์ขึ้นบล็อกหนาๆ2คน3คนเนี่ยนะฮะคือตัวสูงใหญ่แล้วก็มันหนานะ ตีผ่านยาก เวียดนามมีวิธีการก็คือเคาะเบาๆก็คือ touch ออกสนามไปนะครับบางทีก็อาจจะตีเปิด ให้ touch ส่วนปลายนิ้วอย่างเงี้ย คือเวียดนามมีแท็กติกการตีค่อนข้างดีเลยแอดมินก็ชื่นชมจริงๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูคะแนนหลังจบการแข่งขันเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของ Attack โอเคคือโปแลนด์เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ64เวียดนาม45แต่ว่าบล็อกเนี่ยเวียดนามน่าสนใจนะบล็อกโปแลนด์ได้ถึง5แต้มในขณะที่ถ้าเป็นไทยเรานะครับได้น้อยมากเลยนะแล้วก็โปแลนด์เองครับบล็อกเวียดนามได้14แต้มห่างกัน9แต้มอยู่แต่ว่าในเรื่องของเกมเสิร์ฟในเวียดนามค่อนข้างเสิร์ฟดีนะโปแลนด์ก็เสิร์ฟไป 5S เวียดนามก็เสิร์ฟ 5S เหมือนกันนะฮะส่วนเรื่องของเปอร์เซ็นต์ error เนี่ยน้อยมากทั้ง2ทีมนะครับ15แล้วก็14ส่วนการขุดบอลก็พอๆกันนะครับ73แล้วก็74คือแอดมินดูแล้วเนี่ยเสถียรภาพทีมเวียดนามแอดมินขอชื่นชมว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่จริงๆคือเขาเล่นแบบตั้งใจจริงนะครับ เสถียรภาพทีมแอดมินมองว่าถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าด้วยการที่เจอกับทีมระดับชั้นนำระดับโลกแล้วก็บล็อกที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเกมเสิร์ฟที่รุนแรงการขึ้นตีที่เฉียบคมแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงสตีเซียกลูกาซิก คอนเนลุก ก็ คือระดับชั้นนำหมดเลยนะครับก็ทำให้เวียดนามเนี่ยสู้ไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับไปนะครับ ถ้าเป็นคนที่ทำแต้มได้สูงสุดเนี่ยก็จะเป็น วีทินูกวิน หัวเสาของเวียดนามเบอร์16คนนี้ตีบอลฉลาดมากๆเลยแอดมินขอชื่นชมตี touch block ออกดีมากๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะทำเสียเนี่ยค่อนข้างน้อยนะสำหรับคนนี้นะครับทำไปถึง20แต้มจากเกมรุกถึง18แต้มนะโอ้โหลองคิดดูนะครับบุกโปแลนด์ได้ถึง18แต้มนี้ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ ทานที่ทานทุยเนี่ยนะครับทำไปแค่6แต้มเท่านั้นแล้วก็จมบล็อก ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน ส่วนMB ของเขาได้9แต้มนะครับบีหลังได้8แต้มนี่คือเวียดนามนะเป็นรายละเอียดให้มินนำมาฝากครับทีนี้โปรแกรมการแข่งขันในวันที่24สิงหาคม2568คู่เวลา 16 นาฬิกามี2คู่ครับคู่ระหว่างเช็กเกียเจอกับสโลวีเนียแล้วก็เปอร์โตริโกเจอกับกรีซ คู่เวลา 17 นาฬิกามี2คู่คู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์เจอกับอียิปต์แล้วก็อิตาลีเจอกับคิวบา คู่เวลา 19:30 น.มี2คู่ครับคู่ระหว่างบราซิลเจอกับฝรั่งเศสแล้วก็สหรัฐอเมริกาเจอกับอาร์เจนตินา คู่เวลา 20:30 น.มี2คู่ครับคู่ระหว่างเบลเยียมเจอกับสโลวาเกียแล้วก็คู่ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับสวีเดน เป็นการแข่งขันสาย A B C D นะครับก็สลับวันกันนะ มาชมเชียร์กันครับเวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยเพราะว่าไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับไทยเจอกับสวีเดนเป็นแมตช์ที่2ของกลุ่มสาย A นะครับซึ่งไทย เอาชนะ อียิปต์มาแล้ว1แมตช์นะครับได้มาเต็มๆ3แต้มทั้งนี้สวีเดนแพ้เนเธอร์แลนด์มา2-3ได้มา1แต้มนะครับแมตช์การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าดุเดือดแล้วก็วัดกันไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าไทยเราสามารถเอาชนะได้ 3-0 หรือ 3-1 เนี่ย คือโอกาสเข้ารอบเนี่ยเป็นไปแบบสวยงามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชนะ 3-2 นี่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงส่วนถ้าเกิดว่าเราแพ้สวีเดนเนี่ยนะฮะ ถ้าสมมุติว่าแพ้2-3 เซตอย่างเงี้ย คืออาจจะมีลุ้นแมตช์ที่เจอกับเนเธอร์แลนด์นะแต่ว่า ถ้า เจอกับเนเธอร์แลนด์เราแพ้อีกก็คือจบทั้งนี้ถ้าเราชนะได้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นแมตช์ที่สวีเดนจะปะทะกับอียิปต์อีกนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันแบบ ดูแล้วทางค่อนข้างง่ายขึ้นเนี่ยนะครับเราจะต้องชนะสวีเดนให้ได้ คือถ้าไม่ได้จริงๆคือ3-2เซตเนี่ยนะครับมันก็จะอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะก็สวีเดนถามว่า จะสามารถพิชิตเขาได้ไหมแอดมินก็มองว่าเราสามารถสู้ได้นะครับ เขาก็มีตัวแบกเหมือนกันในทีมนะฮะก็คือฮาร์กนั่นเองเบอร์10นะครับ อิสเบลฮาร์ก คนนี้นี่ทำแต้มไป31แต้มนะครับแมตช์ที่ผ่านมาที่เจอกับเนเธอร์แลนด์โอ้ทำเนเธอร์แลนด์โอ้โห กว่าที่จะเนเธอร์แลนด์จะชนะได้เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะโอ้โหหืดขึ้นคอนะ คนที่ทำแต้มได้สูงสุดก็คือฮาร์กนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ตีบอลค่อนข้างเฉียบคม สูงถึง196เซนติเมตรนะครับอายุ26ปีเป็นบีหลัง คือกิติศักดิ์นี่รู้กันดีนะครับถ้าเราสามารถปิดฮาร์กได้หรือว่าไทยเรามีเกมรับที่เหนียวแน่นส่วนด้วยเกมรุกที่หลากหลายแล้วก็แม่นยำแอดมินก็เชื่อว่าสามารถพิชิตสวีเดนได้นะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะถามว่าสวีเดนเนี่ยมีความแข็งแกร่งไหม ก็มีหลายคนนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นว่าเป็นตัวเด่นนะ อย่างหัวเสานะครับลาซิกเงี้ยก็ทำไป9แต้มนะครับอายุ30ปีแล้วนะสูงก็188ก็คือไม่ได้ห่างจากเสาไทยมาก ส่วนฮาร์กอีกคนนึงนะครับคนนี้น่าจะเป็นพี่นะอายุ28ปีสูง179เซนติเมตรเท่านั้นเองครับทำไป20แต้มเป็นหัวเสา แต่ว่าคนนี้ก็ตีบอลค่อนข้างดีเหมือนกันถึงจะไม่สูงมากนะครับก็พอๆกับบอลเร็วไทยนะ แล้วก็ ถ้าเป็นบอลเร็วของสวีเดนเนี่ยนะครับก็ประมาณ180กว่าๆ190ก็ไม่ได้ห่างจากเสาไทยสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่แอดมินได้ดู ความสูงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าฮาร์กนี่แหละนะครับเป็นผู้เล่นที่เป็นตัวเด่นของสวีเดนแล้วก็มีความสูงที่ค่อนข้างสูงกว่าคนอื่นเลยนะครับก็ในเรื่องของเกมบล็อกเนี่ยถ้าเขายกสูงมาเราอาจจะเสียเปรียบแต่ทั้งนี้ถ้าไทยเราสามารถเล่นเร็วตัดเกมรุก สวีเดนได้นะครับ ในเรื่องของ Error Team ของเขาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ไทยเรานะครับก็จะสามารถทำแต้มได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองก็มาเอาใจช่วยสาวไทยกันนะครับส่วนในเรื่องของช่องทางการถ่ายทอดสด PPTV นะครับแล้วก็ถ้าแอดมินนะครับมีลิงก์สามารถชมถ่ายทอดสดได้เนี่ยในส่วนของ ช่องทางอื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะคุณผู้ชมสามารถชมเชียร์กันได้เลยครับอันนี้คือรายละเอียดการแข่งขันทีนี้ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับ สาย A ไทยเรายังรั้งอันดับที่1นะครับแข่ง1ชนะ1มี3แต้มรองมาก็คือเนเธอร์แลนด์แข่ง1ชนะ1แต่ว่ามี2แต้มเพราะว่าชนะ สวีเดนมา3-2เซตนะครับส่วนสวีเดนอยู่อันดับที่3มี1แต้มอันดับที่4อียิปต์ ก็สาย B เบลเยียมกับอิตาลีได้ ทีมละ3แต้มนะครับสโล วาเนียแล้วก็คิวบาเนี่ยนะครับยังไม่มีแต้มก็แข่งขันกันเป็นแมตช์ที่2ในวันที่24ส่วนสาย C ครับมีบราซิลนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสแข่ง1แมตช์ชนะทั้ง1แมตช์มีทีมละ3แต้มส่วนเปอร์โตริโกกับกรีซนะครับยังไม่มีแต้มก็รอแข่งขันในแมตช์ที่2ต่อไป สาย D นะครับ มี USA สหรัฐอเมริกา แล้วก็อาร์เจนตินาทีมละ 3 แต้มแข่งชนะทีมละ 1 แมตช์นะครับรอแข่งขันแมตช์ที่ 2 ส่วนเช็กเกียแล้วก็สโลวีเนีย ก็ยังไม่มีแมตช์ชนะรอแข่งขันแมตช์ที่ 2 ในวันที่ 24 ครับ ทีนี้สาย E มีคะแนนออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าจบการแข่งขันในวันนี้เนี่ย ตุรกีนะครับรั้งอันดับ 1 ของตารางคะแนนแข่ง 1 แมตช์ชนะ 1 แมตช์มี 3 แต้ม อันดับ 2 เป็นแคนาดาแข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้มเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแคนาดาเสียเซตให้กับบัลแกเรียไป 1 เซตนะ ก็เลยรั้งอันดับ 2 ส่วนอันดับ 3 เป็นบัลแกเรีย อันดับ 4 เป็นสเปนนะครับ ยังไม่มีแมตช์ชนะ แล้วก็ยังไม่มีแต้ม สาย F โดมินิกันขึ้นรั้งอันดับที่ 1 ครับ แข่ง 1 แมตช์ชนะ 1 แมตช์มี 3 แต้ม รองมาคือจีนครับ แข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม แต่ว่าจีนเสียเซต1เซตให้กับเม็กซิโกไปนะฮะ ก็เลยอยู่อันดับที่ 2 ส่วนเม็กซิโกนะครับอยู่อันดับ 3 ไม่มีแต้ม แต่ว่าได้เซตมาจากจีน 1 เซต แล้วก็อันดับที่ 4 เป็นโคลอมเบียครับ ต่อมากลุ่ม G เยอรมนีรั้งอันดับที่ 1 ครับ แข่ง 1 แมตช์ชนะ 1 แมตช์มี 3 แต้มรองมาเป็นโปแลนด์แข่ง 1 แมตช์ชนะ 1 แมตช์มี 3 แต้ม แต่ว่าโปแลนด์เนี่ยเสียเซตให้กับเวียดนามไป 1 เซต เวียดนามรั้งอันดับที่ 3 ยังไม่มีแต้มนะครับ แต่ว่าได้มา 1 เซต ส่วนอันดับ 4 เป็นเคนยาสำหรับกลุ่มนี้ครับ ต่อมากลุ่ม H นะฮะ ญี่ปุ่นรั้งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนครับ แข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม อันดับ 2 เป็นเซอร์เบีย แข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม ส่วนแคเมรูนแล้วก็ยูเครนนะครับ ก็ยังไม่มีแต้ม ก็แข่งขันไปแล้ว 1 แมตช์แพ้นะครับ ทีมละ 1 แมตช์นั่นเองนะ และล่าสุดตอนนี้เรื่องของอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง หรือว่า World Ranking ก็ยินดีกับไทยนะครับ ซึ่งขยับขึ้นมาอีก 1 ขั้น ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 20 ของโลกครับ ผลจากบัลแกเรียนะครับที่แพ้ให้กับแคนาดาไป 1-3 เซตลบไป 4.24 คะแนน ซึ่งทำให้บัลแกเรียเนี่ยมีคะแนนอยู่ที่ 158.79 นะฮะสำหรับไทยเรานะครับ ก็ขยับขึ้นไปจากอันดับที่ 21 เป็น 20 มี 162.93 คะแนน ส่วนเวียดนามก็ยังรั้งอันดับที่ 22 นะครับ มี 155.78 คะแนน อันนี้คืออันดับโลกล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะทีมไหนที่แพ้โดนลบคะแนนเนี่ยก็ว่ากันไปตามสัดส่วนแพ้ชนะ ซึ่งอันดับโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามผลของการแข่งขันนั่นเอง ถ้าไทยเรามีแมตช์ที่ชนะมากยิ่งขึ้น แล้วก็ชนะทีมที่อยู่ข้างบน สูงๆเนี่ยนะฮะ คืออย่างเช่นอยู่อันดับต้นๆของโลกเนี้ยถ้าเราสามารถเอาชนะได้เอายกตัวอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ย ถ้าชนะได้เนี่ยโอ้โหบวกคะแนนพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นก็ มาลุ้นกันส่วนกับสวีเดนก็ถ้าเราสามารถเอาชนะได้มันก็จะได้มาเพิ่มอีกส่วนหนึ่งตอนนี้สวีเดนรั้งอันดับที่ 25 ของโลกนั่นเองครับอันนี้คือรายละเอียดทั้งหมดครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ